สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทวรรณ บุญจันทร์ รหัสนักศึกษา ห้าสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาแก้สมการกันนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง สาม x บวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ วิธีทำค่ะ สาม x บวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ สาม x เท่ากับ ยี่สิบ ลบแปด สาม x เท่ากับ สิบสอง x เท่ากับ สิบสอง ส่วน สาม x จะเท่ากับ สี่ค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ สอง x บวกสอง เท่ากับหกค่ะ วิธีทำนะคะ สอง x บวกสอง เท่ากับหกค่ะ สอง x จะเท่ากับ หกลบสอง สอง x จะเท่ากับ สี่ค่ะ x จะเท่ากับ สี่ส่วนสอง x เท่ากับ สองค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ ห้า x บวกห้าเท่ากับ สิบห้า วิธีทำค่ะ จากโจทย์นะคะ ห้า x บวกห้าเท่ากับ สิบห้า ค่ะ ห้า x จะเท่ากับ สิบห้าลบห้า ค่ะ ห้า x จะเท่ากับ สิบ ค่ะ x จะเท่ากับ สิบส่วนห้า ซึ่ง x จะเท่ากับ สอง ค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ หก x บวกสอง เท่ากับ สิบสี่ วิธีทำนะคะ จากโจทย์นะคะ หก x บวก สอง เท่ากับ สิบสี่ หก x จะเท่ากับ สิบสี่ ลบ สอง หก x เท่ากับ สิบสอง x เท่ากับ สิบสอง ส่วน หก ซึ่ง x เดียวจะเท่ากับ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ